สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้เราจะพาไปตีบอสงูเห่ากันนะครับผมแล้วมันได้ นี่ด้วยฮะ ที่อัพการ์ด skill นะครับผมที่อัพดาวการ์ด skill นะครับจะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
มาย ไอ
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาละอัปเดตพลังกันนิดนึงนะฮะตอนนี้แอตตาของผมพลัง 65,000 แล้วนะแอตตาชุบว่ายน้ำนะครับรอแอตตาปีกนะครับผมทำของรอแอตตาปีกแล้วนะแต่ว่าตอนนี้คือประดับอ่ะแหวนดันได้มีออฟ MATK มาครับน่าจะให้ลายเดทแล้วนะอันนี้แล้วก็พอคราฟใหม่ก็ได้ MATK มาอีกนะครับผมแล้วบอกว่าอันนี้ใช้อะไรอยู่ลาเดก็ใช้ MATK 4% อยู่นะครับผมมีแต่ MATK แอตตาไม่ได้ใช้นะครับโอเค อัปเดตแค่นี้แหละ <laughs> ไปตีบอสกันนะครับตีบอสก็เข้าท้าทายจำกัดแล้วก็นี่เลยฮะ บอสงูเห่าครับผมนี่ฮะ ก็ของรางวัลนะผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้ฮะนี่แหละฮะถ้าเราเก็บแต้มไปเรื่อยๆจนถึง500ครับเรามาแลกอันนี้เลยนะฮะหน้าเสริมแกร่ง skill ครับมันสามารถอัพดาว การ์ดตัวละครได้นะการ์ดอะ ไปอัพการ์ดจูเลียสก็ได้นะครับใครที่มีจูเลียสอยู่แล้วยังไม่มีดาวนะฮะอัพจูเลียสโคตรคุ้มนะครับผมแต่ผมจะเก็บไว้ให้แอตตาปีกขนาดนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนอาจจะเก็บไว้ให้ เอาให้การ์ดจูเลียสเต็มก่อนก็ได้นะครับผมแต่มันแลกได้แค่อันเดียวนะครับผม พลังงานครับแลกไปเลยครับต่อวันฮะถ้าเกิดเราได้มันใช้แค่เดียวเองนะมันใช้แค่6เองนะครับผมยังไงแลกพลังงานก็น่าจะได้เต็มนะครับผมแลกได้ทุกวันแน่นอนส่วน skill ใครขาดอยู่ก็แลกได้นะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่าเอาการ์ด skill มาให้ได้ก่อนนะครับผมแลกรองเท้าทุกวันแล้วก็แลกการ์ด skill ได้ปุ๊บหลังจากนั้นคุณจะแลกอะไรก็แลกครับ แต่ว่าไอ้แต้มเนี่ยมันดองได้นะมันดองได้นะครับผม เอาล่ะมาถึงการจัดทีมกันครับช่วงที่1ฮะมันจะเป็นสีแดงครับ debuffer ครับเพราะฉะนั้นใช้ทีมสีฟ้านะครับผมช่วงที่2ครับจะเป็นสีเขียวนะครับใช้ทีมสีแดงก็คือโนเอลนะครับผมแล้วก็มีฟินลันด้วยก็ได้ buff เสริมพลังให้กับโนเอลนะครับทีมที่ผมจัดครับอย่างนี้เลยฮะ เป็นมาร์ชครับทีมแรกครับมาร์ชโลตัสชามี่ชูเบน้ำแล้วก็จูเลียสครับตั้งค่า skill auto อย่างนี้เลยฮะมาร์ชเป็น skill ประสาน skill 2นะครับโลตัส ulti skill 2นะครับชามี่ ulti skill 2แล้วก็จูเลียสครับจักรพรรดิเวทมนต์ skill ulti และ skill 2ครับต่อมาช่วงที่2ครับก็เป็นทีมสีแดงนะครับผมใช้ทีมนี้เลยนะก็โนเอลจะกางโล่ก่อนนะครับแล้วก็ ulti นะครับฟินลันกาง ulti แล้วก็ skill 2นะครับส่วนแอสตาครับ ulti แล้วก็ skill 2ครับแล้วก็ชาร์ลอตครับชาร์ลอตระดับ LR ด้วยนะเป็น skill 2แล้วก็ skill ประสานนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปตีกันนะครับผมปิด buff ไอ้นี่ก่อนเพิ่มไม่ต้องเพิ่ม rate drop นะโอเคจัดทีมเรียบร้อยแล้วไปเริ่มกันเลยครับกดแบบ auto นะช่วงแรกๆมันจะยังง่ายอยู่เหมือนเดิมครับมันจะไปยากช่วง phase หลังๆนะครับแต่นี่ผมมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้รับชมกันก่อนครับว่าเรามี การ์ดอัพดาวนะครับกด auto ไปเลยเรามีการอัพดาวไอ้นี่เลยนะ อัพดาวการ์ดอุปกรณ์เฮ้ยเดี๋ยวนะ เชี่ยช่วงแรกจูเลียส ulti ทีเดียวตายเลยเหรอ <laughs> ทำไมมันเถื่อนอย่างนี้เอาไป phase ที่2เลย อ่ะเบิ่มมาแล้วก็โนเอลสวนแตกแล้วนี้แตกแล้ว โอเคช่วงแรกๆมันยังง่ายแหละฮะอย่างที่ว่าแปะไปแล้วก็ ulti จากแอตตาระเบิดตู้มเรียบร้อยแตก ช่วงแรกมันง่ายแหละฮะเดี๋ยวช่วงที่2ที่3มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีทั้งหมดน่าจะมี6ช่วงนะครับผมมันตีได้วันละ3มันตีได้วันละ3โอเคนี่ฮะผ่านครั้งแรกก็จะได้ เหรียญนี้ด้วยนะครับผมอ่ะไปด่านถัดไปเลยนะครับด่านถัดไปมาดูสีสิสียังเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคครับสียังเหมือนเดิมครับอ่ะไปลุยกัน มาเราใช้ทีมเดิมจัดทีมแบบเดิมฮะมาตรงนี้ครับงูเห่าเบ่งมาตรงนี้มาครับ ไปครับจูเลียส ulti แตกเลยฮะโอ้โหนี่ฮะ แรงจัดฮะจูเลียสผมก็สุ่มก่อนวันมันหมดไอ้นี่นะหมดกิจกรรมให้เรทอัพสุ่มนะฮะจูเลียสก็ออกตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ได้มา5ดาวด้วย <laughs> ได้5ดาวมาวันสุดท้ายนะครับผมละสวนไปแล้วฟินลัน buff ฮะ เพิ่มความเร็วด้วยแล้วก็เนี่ยชาลอต skill 2โนเอลกังโล่ครับเอาไป ulti แอสตาครับตูมไปตูมแตกเลยโอ้โหแอสตาชุดนักเรียนนะของแท้ของจริงฮะ ของแท้แน่นอนของจริงฮะตรงนี้บอสงูลงไปนอนฮะ จัดทีมช่วงแรกยังง่ายอยู่ฮะเดี๋ยวช่วงหลังๆอ่ะผมว่าน่าจะยากแล้ว นะครับผมอ่ะด่านถัดไปด่านสุดท้ายครับด่านที่3นะครับผม มาครับบอสงูมาดูกันว่า จูเลียสของเราจะแรงขนาดไหนไปครับ ulti เปี้ยงไปโอเคครึ่งหลอดนะอันนี้เดี๋ยวเห็นไหมฮะว่าบอสมันจะถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับผมชามี่ฮิวขึ้นมาครับ เอาละต่อไปเป็นมาสกับโลตัส skill ประสานไปครับติดยั่วยูครับตีมาตีหมู่อยู่ดีนะครับ skill 2จูเลียสครับ skill 2โลตัสแล้วก็ heal จากชามี่ขึ้นมาแล้วก็มาส skill 2มาครับตีธรรมดาจากจูเลียสก็แตกครับผม เรียบร้อยง่ายได้ ง่ายจัดๆจริงๆตรงนี้ เบ่งพลังมา โอเคต่อมาครับ ช่วงที่2ตีมาโนเอลสวนครับเพราะว่าโนเอลของผม5ดาวนะครับ ฟินลัน buff ขึ้นมาครับแล้วก็นี่ฮะบอสขอ buff บ้างแต่โทษทีฮะกังโล่มาก่อนฮะจังหวะนี้แล้วก็ ชาลอตตีตาไปแอตตานตีเปี้ยงไปแต่เบิ้ล skill ด้วย skill 2โคตรแรงแรงจัดๆมาเลยชาร์จใช่ไหมไม่เป็นไรโนเอล ulti ไปก่อนเปี้ยงจังหวะนี้แล้วก็มาครับฟินลัน buff skill 2ขึ้นมาวิ่งเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ skill ประสานจากชาลอตและแอสตาคุงแล้วก็ไปครับตีมาเลยตีมาเลยมาโอ้โหโดนโนเอลสวนก่อนว่ะ ชาร์จไปบอสไม่ได้ตีนะครับโอเคก็น่าจะจบไปแบบง่ายดายเดี๋ยวรอวันท้ายๆมันจะยากขึ้นเรื่อยๆฮะไอ้บอสด่านสุดท้ายอะยากนะครับผม โอเคเราตีได้แค่3รอบต่อวันนะครับแล้วเราก็ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆด้วย นะครับผม นี่ฮะปึ๊บไปอย่าดูดิ มันตีได้7เฟสเลยฮะโอ้โหมี7ด่านเลยนะด่านที่7อะยากครับด่านที่7ยากจริงนะครับผมต่อไปด่านที่4มันยังเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะครับธาตุยังเหมือนเดิมนะแต่รู้สึกมันจะมีแรนดอมธาตุด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเคอย่าลืมนะครับแลกนะครับก็แลกรองเท้าฮะเนี่ยผมแลกให้ดูเลย ผมแลกปุ๊บไปเลยนี่ฮะได้240มาแล้วก็เหลือ100นะครับผมตีทุกวันได้ทันแน่นอนนะครับสำหรับ การ์ด skill นะครับ ไปเพิ่มดาว skill กันนะครับผมดองไว้ก็ได้อัพให้ใครก็ได้ที่ตัวที่ชอบนะฮะ ถ้าถามว่าอัพอะไรคุ้มที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดจูเลียสมั้งนะครับผมแต่ผมเก็บไว้ให้แอตตาปีกรอดูแล้วกันนะครับผมโอเคหวังว่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ